ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในหัวข้อที่บอกว่า ใจไม่ก้าวนะคะ เท้ามันก็ไม่เดินนะคะ ทุกอย่างควบคุมอยู่ที่ใจนะคะ ถ้าใจเราสู้สักอย่าง ถ้าใจเราจะเดินสักอย่างนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ทุกอย่างควบคุมอยู่ที่ใจเราว่าใจเราของเราอะมันหนักแน่นมากแค่ไหน มันสู้มากพอแค่ไหนนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าขาที่ก้าวเดินนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาอยู่ที่ใจเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ ใจเราต้องสู้นะคะ ใจเราอย่าท้ออย่าถอย วันนี้มันอาจจะยากลำบากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราอดทนได้เราฝ่าฟันมันไปได้นะคะ เราจะรู้ว่าความสำเร็จนั้นนะมันน่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ต่อให้เราจะบินไม่ได้ เราก็ต้องเดินนะคะ ต่อให้เราเดินไม่ได้ให้เราคลานค่ะ เราคลานไม่ได้ให้เรากระเถิบกระเถิบไปนะคะ นั่นแหละค่ะมาทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราสู้นะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เวลาเจอปัญหาอะไรอะค่ะ ให้ถามใจตัวเองนะคะ ว่าเราไหวไหม เราสู้ต่อนะคะ ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอปัญหานะคะ ทุกคนเจอปัญหาหมดในชีวิตนะคะ ขอแค่ใจอย่าเพิ่งท้อนะคะ เดี๋ยวมันมาแล้วปัญหามันก็ต้องไปอยู่ดีค่ะ มันไม่ได้อยู่นานนะคะ อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ใครอยากจะได้กำลังใจในการใช้ชีวิต หรือว่าใครอยากจะมีแรงในการทำงานต่อ มีแรงในการใช้ชีวิตต่อนะคะ สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เลย หรือว่าจะทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆนะคะ ทาง indeem ของเรามีคลิปวิดีโอหรือเทคนิคในการใช้ชีวิต มีกำลังใจแบบนี้นะคะ ส่งให้พี่ๆทุกวันเลย เราจะต้องลุยไปด้วยกัน เราจะต้องผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะ ไปเขาเรียกว่าเราจะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ ช่วงนี้แต่เราก็สู้นะคะ ใจเราต้องสู้เนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ อยากให้ทุกคนเข้มแข็ง แล้วก็อยากให้ทุกคนมองหาอาชีพเสริมไว้บ้างนะคะ ใครที่กำลังอยากมีรายได้เสริม ช่วงนี้เป็นช่วงที่กักตัวใช่ไหมคะ เป็นช่วงที่ล็อกดาวน์ก็หาอาชีพเสริมหาอาชีพออนไลน์ทำบ้างนะคะ ใครอยากศึกษาธุรกิจที่เจี๊ยบทำอยู่ก็คือธุรกิจ indeem นะคะ ก็สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เลย หรือว่าจะทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ ทางทีมงานของเรานะคะ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะคะ indeem สามารถช่วยให้คนปลดหนี้ปลดสินมาแล้วมากมายนะคะ แล้วก็ยังสามารถให้คนมีรายได้เสริมอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แค่พี่ๆเปิดใจนะคะ เข้ามาเรียนรู้ เข้ามาศึกษานะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เข้ามาศึกษาก่อน ขอให้เปิดใจก่อน ลองดูก่อน ถ้าไหวถ้าชอบก็ไปต่อค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว ไม่มีคำว่าขาดทุนอยู่แล้วนะคะ พี่ๆสมัครเข้ามา พี่ๆก็ได้สินค้าไปใช้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากธุรกิจของเราอีกด้วย และธุรกิจเนี้ยค่ะ เป็น มีคุณก้องเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำของเราอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจได้เลยนะคะ ว่าเขาจะพาเราไปสู่ ประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ นั่นแหละค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ